สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีตอน เที่ยงนะคะ เที่ยงของบาห์เรนเนาะ คือเมื่อวานนี้เรารื้อตอน4 โมงเย็นนะ แต่ว่าน้องนิชาตื่นนะคะแม่เจี๊ยบก็ ไปเอาน้องนิชาเนาะแล้วก็ไม่ได้ทำต่อนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำต่อเหมือนเดิมนี่ให้ดูนะ ดูนู่นอะ ดู คือเยอะมากนะคะ แล้วก็เลื้อยขึ้นตาม ต้นมะเขือนะคะ แล้วก็จะทำให้มะเขือเนี่ย เขาตาย เนาะแม่เจี๊ยบก็จะมา ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งเหมือนเดิม กินไม่ทันก็ต้องทิ้งอะนะคะ ไม่ได้ทำปุ๋ยหมักเหมือนเมื่อก่อน เนี่ย ดูดิ คือเยอะมากอะดูดิ แม่เจี๊ยบก็ดึงออกนะ ไม่อยากให้เขาเลื้อยไปอีกฝั่งนึง เพราะว่าเราจัดระเบียบให้เขาแล้วนะคะ ว่าตำลึงจะอยู่ฝั่งนี้อีกฝั่งนึงอ่ะเราจะปลูกเป็นมะระเนาะมะระจีนนะคะไม่จะปลูกเป็นมะระจีน เนี่ย ยอดอ่อนๆก็มีนะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีความจำเป็น ปกติเราตัดเราก็จะ อุ้ยดูนี่เมื่อวานเห็นไหมพามาดูนี่นี่นี่ดูโอ้ย มาอีกแล้วอ่ะมาอีกแล้วมาทุกวันเลยเมื่อวานแม่เจี๊ยบก็มากำจัดนะนี่ตัดทิ้งเมื่อวานนะคะ เนี่ยรอยเราตัดเมื่อวาน เห็นไหมรอยยังใหม่ๆอยู่เลยเราตัดทิ้งดู วันนี้มากิ่งนี้นะคะ โอ้โห เพราะอย่างนี้แหละค่ะเราต้องรีบมาทำความสะอาดบริเวณนี้ออกเลย ไม่งั้นนะ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้หมดเลยนะคะ พืชผักสวนครัวหน้าร้อน ตัดเสร็จเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวเนาะ ดูดิ นู่นน่ะ ไปไกลถึงโน่นเลย ไม่รู้จะจัดการยังไงเนี่ย เดี๋ยวหาวิธีก่อนนะคะนี่เขาก็เลื้อยขึ้นด้านบนเนาะ เนี่ย นี่ก็จะดึงออก นี่ค่ะ นี่นะ มาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบขอจัดการมุมนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้รู้สึกว่าโล่งเลยเนาะ ตอนนี้เราก็รื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเป็นบางส่วนเนาะเนี่ย ยังหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวเราค่อย จัดการ นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าโล่งขึ้นมาเนาะ นี่ตรงนี้แม่เจี๊ยบก็จะไม่ให้มีนะคะ เขาเกิดเขางอกขึ้นมาเอง เพราะมันจะมีต้นเก่าที่อยู่ด้านล่างเนาะ เพราะว่าตรงนี้นะคะแม่เจี๊ยบ จะให้มะระนะคะ นี่เป็นมะระจีนนะคะ แต่เขาจะมีปัญหาในช่วงหน้าร้อนเนาะ ใบจะไม่ค่อยโตนะคะ แล้วก็ ต้นก็จะเลื้อย แบบยังไงอะ <laughs> คือไม่ค่อยโตอะนะคะ หน้าร้อน ไม่รู้ว่าหน้าร้อนเนี่ย เขาไม่ชอบหรือเปล่านะที่นี่ เพราะว่ามันร้อนจัดนะคะ ร้อนมาก ตรงนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็วางระบบ <laughs> ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยก็ทำค้างไม้เลื้อยก็จะให้เขาอยู่แต่ในบริเวณไม้เลื้อยตรงนี้นะคะ จะไม่ให้เขาเกะกะ ไปทุกที่แล้ว เพราะว่าแม่จะปลูกชั่วคราวนะ เฉพาะช่วงนี้แหละ ดูมะกรูดเรา เนี่ยกำลังแตกใบเลยนะแม่จะใช้รสดีนะคะ มาลด เอารสดีนะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็มาลดเนาะ น้ำ1 ลิตรกับ1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ไม่นานนะคะ ก็จะแตกใบสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรทำให้มะกรูดบ้าใบนะ ผักทุกชนิดนะคะ สามารถใช้ได้ ทุกอย่างนะคะ นี่ แม่จะ อยากจะทำใหม่นะ แต่ว่าแม่จะคิดว่าแม่จะปลูกแค่ชั่วคราวเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะกลับเมืองไทยแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวจัดการกับกองขยะกองนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปทิ้งนะคะ ไม่มีที่หมักแล้วแหละ เพราะแม่จะไม่ปลูกอะไรแล้ว เลิกปลูกแล้ว เผลอๆแม่จะอยากเปลี่ยนใจอยากกลับเดือนหน้า2 เดือนนี้แม่จะก็จะกลับเลยนะคะแม่จะไม่ปลูกแล้วแหละ แล้วก็ดูนี่จะให้ดูนี่ค่ะ มาเก็บไปเมื่อวานกับวันก่อนนะ เรามาเด็ดไปนะคะ ไม่นึกว่าเขาจะรอดนะ ไม่นึกว่าเขาจะแตกใบใหม่ขึ้นมานะคะผักอีตู่ดูดิ โอ้ยจากต้นแบบมีแต่แบบนี้นะคะ มีแต่กิ่งสีน้ำตาลแบบนี้ นาน 3-4 เดือนนะ แห้งแบบนี้นะคะ เนี่ย เขาแห้งหมดเลยนะ ไม่นึกว่าจะแตกขึ้นมานี่ยังได้กินเนาะ โอ้ยรอดมาได้ยังไงตั้ง2 ปี รอดร้อนรอดหนาวมา ต้นนี้เหมือนกันนะคะ นี่ ผักอีตู่นะ เนี่ย ต้นเล็กๆ ไม่น่าจะโตดูดิ เมื่อก่อนเราอยากกินขนมจีน เราไปซื้อขนมจีนมาทำขนมจีนกิน ผักอีตู่ไม่มี แต่พอเราไม่ได้กินขนมจีนดูดิ งามอย่างงามเลยนะคะ ไปเดี๋ยวขอตัวไปจัดการกับกองนี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและรับชมนะคะ คลิปนี้ก็แวะมาบ่นให้ฟังเนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ ร้อนมากๆ